สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้มาแนะนำสกอร์สูงต่ำกัน 3 คู่นะครับเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลกันโชไซอิตาลีนะครับเป็นเกมระหว่างลาซิโอเจอกับนาโปลีนะครับลาซิโอนั้นเกมล่าสุดพวกเขาแพ้มานะครับพวกเขาไปเยือนปาม่าแล้วก็แพ้ไป 1-3 นะครับส่วนนาโปลีนั้นเล่นดีต่อเนื่องนะครับพวกเขาเอาชนะโตริโนมาได้1-0นะครับเจอกันวันนี้ต้องบอกว่าสภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ทั้งลาซิโอแล้วก็นาโปลีเป็นทีมที่เกมรุกดีนะครับนาโปลีเองช่วงหลังอาจจะออกสกอร์ต่ำเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าวันนี้มาเจอกับลาซิโอซึ่งเป็นทีมที่เปิดเกมรุกเข้าใส่อยู่แล้วนะครับเป็นบอลที่ชอบเล่นแลกหมัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะยิงประตูกันได้ทั้งสองฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชียร์สกอร์สูงนะครับมาถึงคู่ที่2นะครับ
เล่นข้ามปีลุ้นข้ามปี สะสมรางวัลของคุณ ยิ่งเล่นมากยิ่งได้ลุ้นรางวัลใหญ่ iPhone เงินสดและอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า 4 ล้านบาท เล่นเลยที่
@BAANPB.
ฟูแล่มกับไบรตันนะครับฟูแล่มเป็นอีกหนึ่งทีมที่ ส่วนใหญ่สกอร์จะออกต่ำนะครับในขณะที่ไบรตันเองนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสกอร์สูงนะครับไบรตันเป็นบอลที่เกมรุกดีนะครับพวกเดนี่เวลเบกนะครับชอเปโตคารุมิโตมะนะครับถือว่าอยู่กันครบวันนี้เชื่อว่าไบรตันยิงประตูได้นะครับในมุมมองผมนะครับในขณะที่ฟูแล่มเองนะครับเล่นในบ้านนะครับก็ยังถือว่าเป็นทีมที่มีทีเด็ด ที่ขาดไม่ขี้เหร่นะครับเพราะนั้นคู่นี้ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมแนะนำให้ไปสกอร์สูงนะครับเชื่อว่าทั้งสองฝั่งน่าจะยิงกันได้นะครับปิดท้ายที่ฟุตบอลโปรตุเกสนะครับเป็นเกมระหว่าง โมเรเรนเซ่นะครับเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนทีมจ่าฝูงนะครับโมเรเรนเซ่นั้น เกมล่าสุดไปเยือนเรอัลอาฟแพ้ไป 2-3 นะครับในขณะที่สปอร์ติ้งลิสบอน แพ้มา2เกมติดแล้วนะครับแพ้อาร์เซนอล 1-5 และก็ล่าสุดเล่นในบ้านแพ้ซานตาคาร่านะครับ คู่นี้แนะนำให้ไปสกอร์สูงนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนเองหลังจากที่ เล่นดีมาหลายนัดนะครับแต่พอเสียรูเบนอโมริมไปเนี่ยพวกเขาแพ้มา2เกมติดแล้วนะครับเพราะนั้น วันนี้เจอกับโมเรนเซ่ไม่ง่ายนะครับผมมองว่าคู่นี้เป็นบอลที่ออกได้ทุกหน้านะครับและที่สำคัญนะครับ เกมรุกของทั้ง2ทีมก็ถือว่าใช้ได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมแนะนำให้ไปสกอร์สูงอีกหนึ่งคู่นะครับเชื่อว่ามีโอกาสที่จะยิงกันได้ทั้ง2ฝั่งนะครับสรุปวันนี้3คู่เป็นฟุตบอลสกอร์สูงหมดเลยนะครับก็มี ลาซิโอเจอกับนาโปลีนะครับแล้วก็มีฟูแล่มเจอไบรตันแล้วก็คู่สุดท้ายก็คือคู่โมเรนเซ่ที่เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ